ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ ครับวันนี้เรามาศึกษานะครับ มาเรียนรู้มาดูเทคนิคนะครับ มาดูงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบ Japan นะครับเพราะได้มีโอกาสดีกว่านะครับ ไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ญี่ปุ่นนะครับ หรือเป็น Japan Hairdressing Polisher นะครับ หรือเป็น Hair Polish ครับลักษณะของงานแข่งดีกว่านะครับนะ การที่เราไปศึกษาเรียนรู้นะครับ สถาบันหนึ่งก็มีชื่อแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับเขาเน้นหรือลักษณะของงานที่คัดหรือการตัดในแนวกึ่งของบ๊อบญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อไว้สำหรับให้ทุกๆท่านที่ชอบงานแข่งนะครับ ลองไปศึกษาหรือลองไปพัฒนาเอาแนวทางเขานะครับอย่าลืมนะครับการทำงานในกึ่งของคบบ๊อบเนี่ยมันมีความหลากหลายนะครับ ส่วนงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการแต่งในลักษณะของการเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นแบบชั้นสูงดีกว่านะครับเป็นไฮระดับสูงเลย ความหมายก็คือมีการกรีดเส้นกรีดลงนะครับ เป็นแหลมเป็นปากฉลาม เป็นบางทีบางครั้งเส้นผมเราเนี่ยเขาเจาะเป็นรูนะครับ เป็นร่อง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 แต่เขาบอกเป็นแนวของคลาสสิกนะครับ หรือการทำงานที่เป็น นะครับ เป็นแนวของสมัยใหม่นะครับ ส่วนด้านหน้าเหมือนกันครับ บางคนก็ตัดเป็นม้าม้าสั้นม้าม้าเฉียงนะครับ หรือบางครั้งก็เจาะมันเหมือนขั้นบันไดนะครับ ตัดเป็นร่อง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 หรือเป็นตะเข็บของชั้นนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางดีกว่าเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ วันนี้ออสสมจิตนะครับ หรือเป็นดิสพักดี หรือเป็น เค ที โอ Academy นะครับ เอาเกร็ดความรู้ เอาเทคนิค เอาการคัดหรือการตัดในกึ่งของบ๊อบนะครับ หรือเป็นกึ่งของบ๊อบ Japan นะครับ ที่เราไปศึกษาเรียนรู้มา จากพ้อยลายแนวที่ออสใช้หวีบาง หรือกดลักษณะของด้านหลังให้แนบ ปลายลายชายแนวที่เราใช้หวีกดให้แนบหรือปลายกระดกเพื่อไล่กรอบปลายชายแนวหรือลักษณะของการคัดหรือการตัดในลักษณะกึ่งของบ๊อบทุย หรือเป็นการบ๊อบเปิ้ลนะครับ หรือเป็นบ๊อบเปิดตูด อันนี้เป็นเทคนิคในการทำงานนะครับ ส่วนออสที่ใช้หวีบางกดให้แนบหรือปลายลายชายแนวที่เราต้องการให้ขอบลายชายแนวหรือตีนผมเนี่ยเขา smooth นะครับ หรือเป็นขาวนวลคืน จากงานคัดงานตัดเสร็จแล้วเรามาคว่ำหวีนะครับ หรือกดให้แนบ เพื่อต้องการให้ปลายลายชายแนวหรือฉากของผมเนี่ยออกมาเนียนหรือแนบนะครับ หรือลักษณะของความสวยงาม ส่วนการโค้งมนหรือลักษณะของหลังหู ปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัดหรือการโค้งมนลักษณะของหลังหูกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลัง ปลายลายชายแนวที่เราโค้งมนหรือการคัดหรือการกันขอบ อันนี้ต้องการตกแต่งลักษณะขอบของทรงให้ดูศีรษะโครงสร้างนะครับ หรือศีระนะครับ หรือหัวข้อทุย จากการทำงานจากงานคัดจากงานตัดนะครับ เสร็จแล้วเรามาทิมมาเล็มหรือมาเก็บ หรือมาเช็คลักษณะของทรง ปลายลายชายแนวในโหนกหลังนะครับ หรือรูปกุรูป heart ในโซนของตัว นะครับ ความทุยในส่วนของซีกด้านหลัง เราใช้หวีนะครับค่อยๆลองหรือเก็บลักษณะของการไล่หรือลักษณะของการตัดขอบนะครับ การทำงานในกลุ่มของบ๊อบ Japan อย่างที่ออสเกริ่นแล้วว่านะครับเขาเน้นลักษณะของความคมของเส้นผมเนี่ยเป็นหลักนะครับ หลายท่านที่เข้ามารับชมนะครับ หรือหลายท่านเข้ามาศึกษานะครับ มีโอกาสไปเรียนรู้หรือไปที่ญี่ปุ่น ลองไปเรียนดูนะครับ เป็นสถาบันที่ออสเกริ่นแล้วว่าเป็น Japanese หรือเป็น Japan Hairdressing นะครับ Professional หรือเป็นสถาบันที่เขาส่งเสริมสำหรับงานแข่งโดยตรง เสร็จแล้วออสมาเกาหรือมา trim มาเล็มหรือมาเช็คหรือลักษณะเก็บของทรงปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือการกันขอบขอบลายชายแนวในลักษณะของการตกแต่งและลักษณะของโหนกหลังรูปกุรูป heart ในส่วนของซีกด้านหลัง กรอบลายชายแนวศีรษะหรือหัวก็จะออกมาลักษณะของความทุย ทุยมากเลยนะครับ ต้องยอมรับความจริงนะครับ บางทีบางครั้งนะครับ ถ้าเราคัดเราตัดให้อยู่ลักษณะของการถูกนะครับ หลักนะครับ ความหมายก็คือโหนกในส่วนของซีกหลังหรือรูปมกุรูป heart ถ้าเรามีการตั้งฉากวางองศาวางลายวางแนวหรือกึ่งของพีระมิด ตรงนี้ฉากลายเขาจะออกมาลักษณะของความทุย หรือลักษณะของความเด่นชัดนะครับ เป็นเกร็ดความรู้ดีกว่า เป็นเทคนิคดีกว่านะครับ เป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับ KTO Academy เอามาเผยแพร่มาแชร์นะครับ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียว สี่ ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ก็ได้ฟรี ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนนะครับ กดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป เสร็จแล้วออสมาเดินกรรไกรนะครับ เพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือการลบเหลี่ยมคอ smooth ส่วนขอบลายชายแนวในส่วนของซีกด้านหน้าเราตัดอยู่ระดับตา เสร็จแล้วเราดึงเข้าหาตัว center กรอบลายชายแนวในส่วนของซีกด้านข้าง ที่เราดึงลักษณะของใบหู ปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัดในลักษณะของการเก็บทรง อันนี้ก็คืองานเช็คหรือการเก็บทรงนะครับ ส่วนปลายลายชายแนวในส่วนของซีกด้านหลัง กรอบลายชายแนวในส่วนของซีกด้านข้าง ที่เราโค้งมนหรือการเก็บลักษณะของทรง อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนออสวันนี้นะครับ เอาหลักสูตรหรือการทำงานในแนวของ Advanced นะครับ หรือเป็นแนวเทคนิคนะครับของ Japanese ครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมนะครับ เราสามารถศึกษาเรียนรู้กันได้ต่อ สี่ ช่องทาง TikTok เพียงแค่แอดนะครับ เอกมครับ S O M J I T ออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมิน หรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok อาจจะดูผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในแขนงต่างๆ ที่ออสแพนหรือแชร์ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์แชมป์ผมสุภาพสตรีหรือเป็นแชมป์ผมหญิงแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนนะครับไปแข่งที่เวโรนาที่อิตาลีออสนำพานะครับเอาเทคนิคเอาการทำงานเอาสายงานที่ออสคัดหรือการตัดหรือการเรียนรู้หรืองานแข่งมาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณพันสี่ร้อย พันห้าร้อย อี พี แล้วนะครับ ตรงนี้ไปเลือกวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิงคืองานเรียนรู้หรืองานตัดในกึ่งของผมหญิง ชอบผมชายก็คือการตัดหรือการเรียนรู้ในกึ่งของผมชาย ชอบงานแต่งหน้านะครับ ชอบงานสไลด์คิ้ว ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในกึ่งของเคมี ที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ที่ปารีสหรือที่ฝรั่งเศส ความหมายก็คือออสจบจากงานทำสีที่ฝรั่งเศสหรือเป็น L'Oréal de Paris ออสเอาเทคนิคเอาการทำงานเอาสายงานของงาน change color หรือกึ่งของ facial หรือลักษณะของงานโชว์หรืองานแฟชั่น มาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง YouTube นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กก็ได้ทางช่อง YouTube แล้วออสยังมีน้องใหม่นะครับมาแรงตัวทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้างเชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเดียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีศักยภาพมีการทำงาน มีความรู้หรือการสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present งานกันได้ทางช่องเดียว ถือว่าเรามาแบ่งปันหรือทำงานร่วมกันนะครับท่านอาจจะเป็นลักษณะศิลปินสายอื่นนะครับ อาจจะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหาร หรือสายงานที่ท่านถนัดนะครับ ตรงนี้ถือว่าเรามา content หรือแบ่งปันกันได้ถึงช่องเดียว ครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับ ตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการอาจารย์ออสอนตัดผม เค ที โอ by Academy กันอยู่ เข้ามาแล้วขออีกครั้งนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนและกดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป อย่าลืมนะครับ หลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชม ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้ทางช่อง YouTube แต่ก่อนเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ก็สามารถแอดมินหรือแท็กได้นะครับทางช่อง YouTube จบงานออสมาใช้เป็น clipper นะครับ เก่าหรือเหลาลักษณะของปลายผม ความหมายบางทีปลายลายชายแนวที่เราคัดนะครับปลายอาจจะกระเดิดหรือชี้ขึ้นมา สิ่งที่สวยงามที่สุดก็คือการกลับในตัว clipper เก่าหรือเหลาอันนี้ก็คือการลบเหลี่ยมหรือการทำงานในลักษณะของการเก็บทรงครับการทำงานหรือการเรียนรู้แขนงต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะพลาดนะครับหรือเอาเทคนิคต่างๆ มา mix นะครับหรือมาผสมผสานการทำงาน ท่านอาจจะเป็นผมหญิงผมชายนะครับ หรือลักษณะของการเรียนรู้ในแขนงต่างๆ ลองศึกษานะครับ ลองพัฒนา หรือเราเอาแนวทางที่ออสได้ทำงานนะครับในเคนะครับ ครับวันนี้ผมนะครับตลอดจนสี่สายทางนะครับ ขอขอขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับเราจะพบกันนะครับว่าเราจะเจอกันนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ Academy ส่วนการจบงานอย่างที่ออสเกิดนะครับ เรามีการตกแต่งหรือลักษณะของการเช็คส่ง ความหมายก็คือการตกแต่งก็คือการดูสัดส่วนต่างๆ ที่เราคัดเราตัดไปแล้วเรามองดูถึงความ smooth หรือความกลมกลืนไหม ขอบลายชายแนวในตีนผมออกมาได้สวยไหม จบงานเราสะบัดคัด